วันดีๆ วันนี้มาส่งมอบรถนิสสัน Serena e-Power สีฟ้าหลังคาดำกันค่ะ และเดี๋ยวจะมีส่งมอบคิวต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ มาดูบรรยากาศการส่งมอบบรรยากาศแห่งความสุขวันนี้กัน และลูกค้าก็เตรียมเงินสดมานะคะ เราก็มาช่วยกันนับเงิน วันนี้พกมาหลายปึกกันเลยนะคะ กี่ปึกลองนับกันดูนะ และถึงเวลาเราก็จะไปที่ตัวรถกันนะคะ ก็เดียจะมีเตรียมดอกไม้ไหว้แม่ย่านางไว้ให้ด้วย และนี่ค่ะครอบครัวลูกค้าวันนี้เรามากันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ มาถึงที่รถเราก็มาเตรียมไหว้แม่ย่านางของรถกันนะคะ วันนี้ลูกค้าก็ให้คุณยายนะคะ เป็นผู้ใหญ่ของบ้านมาไหว้แม่ย่านางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวรถกันนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่รถและครอบครัวค่ะ บรรยากาศก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มนะคะ แล้วก็มีความสุขอิ่มเอมใจกันมาก ๆ เลย ที่นิสสันเมกาออโต้ของเราตอนนี้ก็เรียกได้ว่าส่งมอบ Serena e-Power กันอย่างคึกคักเลย เราจะมีน้องเจ้าหน้าที่มาอธิบายเกี่ยวกับการนำรถเข้าสู่ในระยะต่อไปด้วยนะคะ